น้ำเต็มท่อ หลังจากที่ กล่องมีปัญหาครับผมลองกล่อง ที่ใช้ปกตินะครับลองดูว่ามันจะตัดไหม ตอนแรกมันขึ้น E6 นะครับมัน กล่องนี้ครับขึ้น E6 ปั๊มทำงานได้สักพักก็ตัดขึ้น E6 นะครับ ซึ่งผมถามบริษัทแล้วว่าน่าจะเป็นที่กล่องนะครับ นี่กล่องที่ใช้ได้ปกตินะครับ ลองมาเทสดู พ่วงกับ ปั๊มนะครับ550 วัตต์นะครับตามสเปคเลย ซึ่ง มันเป็นที่ control หรือเป็นที่ปั๊มนะครับผมกำลังทดสอบอยู่นะครับ อันนี้ก็ ทำงานได้ ประมาณ 3 นาทีนะครับ ก็ยังไม่ตัดนะครับ เรา แยกขึ้น4แท้งครับ นะครับหลักการทำงานคือ มาจาก ปั๊ม ขึ้นมาแล้วก็ ทำ3ทางนะครับ3ทางไปที่ตรงแท้งอีกตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ แยกครับแยกขึ้นมาแท้ง ให้ขึ้นมาแท้งครับ4แท้งต่อ ถึงกันหมดนะครับ แล้วก็นี่คือเวลาใช้งาน ลงมาตรงนี้ นะครับผม นะครับยังไม่ตัดเลยนะครับผม ก็น่าจะเป็นที่กล่องแล้วครับผม นะครับ นี่ครับ กล่องที่มีปัญหานะครับจะส่งเคลมนะครับ ตัวนี้กล่องที่ใช้ได้ ครับผม